สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
พากันมา
เย้ วันนี้พากันมานะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง
ติ่งพากันมารีแอค
ใช่แล้วนะคะ วันนี้นะคะ ก็เรามาในธีมที่ค่อนข้างจะสดใส
สดใส
ยินดีต้อนรับเพราะว่าเราจะมาดูน้องๆ
คาวิตี้
เขา
คาวิตี้น้องคาวิตี้
ใช่ใช่เราจะมาดูน้องๆ CRAVITY ซึ่ง MV วันนี้นะคะ เป็น MV 1ที่อยู่ในอัลบั้มของเด็กๆนั่นเองแตนซึ่งเกดทำการสั่งมาแล้วมีทั้งหมด3เบอร์นะคะ แต่ว่าเกดได้สั่งแค่เบอร์เดียวก็เลยได้สีนี้มานะคะ
ซีดีอยากได้
<laughs> ใช่สีที่อยากได้พอดีก็คืออยากได้เบอร์ที่3นะคะ ก็คือสีส้มนะคะ แล้วก็เพลงวันนี้ที่เราจะมาดูชื่อ
Cloud9
ใช่ค่ะ เป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้มนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งไม่ได้เป็นเพลง title เพราะว่าเพลง title หรือเพลงเดบิวต์ก็คือเพลง
น้องเบรกเบรกเอาเดลูน
ใช่ ค่ะเพลง All the Rule ที่เราได้ react ทำการ react ไป
ไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลย
Round the cloud nine, baby.
เอาร้อน
Something different, hey. 뭔가 다른 이 느낌 푸른 바다처럼 깊어. 우리 색은 더 짙어 질 듯 미래 지쳐, hey.
จงโมตัวนี้หนึ่งเนาะ โอ้
뒤 척이던 긴 긴 밤 이제 우리라 기뻐 yeah.
ย รอแถวรอมาก
서로 모두를 비춰줄 테니 혼자는 never better together. 고민 섞인 표정을 펼쳐 내가 있어줄게. Take your blues away. So fly, we can fly, yeah. 지금은 cloud nine, cloud nine. 구름 위로 cloud nine, cloud nine. 널 닮은 sky 저 위로 fly. 너와 함께 cloud nine, cloud nine. 하늘 위로 cloud nine, cloud nine. We sing it like
โฆษณาแบบฟรีแหละ
우리 하늘 위로 cloud nine, cloud nine. 가방 챙기지 마 침대
อ้าย
그냥 네 눈썹만 꼭 붙 잡 아.
โอ้ยโลกมันนี้อ่ะ
Only thing I need is you.
โอ้ยน่ารัก
왜냐면 all good 바라만 봐도 full enough. 폭죽을 쏴 bang bang 매일매일이 birthday. 걱정 다 내게 줄래. 내가 던져버릴게 구름 위로 yeah. 혼자는 never better together. 짜증 섞인 표정을 펼칠 내가 있어줄게. Take you everywhere. So fly, we can fly, yeah. 지금은 cloud nine, cloud nine. 구름 위로 cloud nine, cloud nine. 널 닮은 sky 저 위로 fly. 너와 함께 cloud nine, cloud nine. 하늘 위로 cloud nine, cloud nine. We sing it like
โ
We sing it like
น่ารักจังวะ
우리 하늘 위로 cloud nine, cloud nine.
น่ารักว่ะ
Fly away 더 멀리 멀리 fly away. I love it, love it. Fly
โอ้
away.
โห
โห
설레 기분이 넌 어때 어때
ไม่มีเสียงหัวเราะด้วย
เออ ชอบ
เอ้า
우리 하늘 위로 cloud nine, cloud nine. Fly away 멀리 멀리 fly away. I love it, love it. Fly away. 설레 기분이 우리 하늘 위로 cloud nine, cloud nine.
น่ารักอ่ะ โอ้ย
เฮ้ย คือมันน่ารักมากเอาจริงๆปะ
น่ารักนุ่มนิ่มไปหมดเลย
ใช่แบบมันนุ่มฟูไปหมดเอาจริงๆ
เหมาะกับวัยน้องอ่ะ
ก็ ใช่มอกไวน้อยก็คือเขินตั้งแต่แบบ ขึ้นมาเป็นแอลรอนเลยอะใช่แล้วก็คือแบบทุกคนแบบน่ารักสดใสมากแล้วคือมันแบบไม่รู้ว่าเวลาดูแล้วมันรู้สึกยิ้มยิ้มอะมันเขินๆอะเป็น MV ที่แบบสบายตาแล้วก็สบายหูด้วยใช่
ไอรอน น่ารัก น่ารัก สบายตาสายตายังดี
สบายตาอย่างดีใช่ถ้าถามว่าฉากที่ประทับใจใน MV นี้ก็
รีแมว
ทุก ฉากเอาจริงๆทุกฉากทุกฉากแต่ว่าก็ต้องเขาบอกก่อนว่าจริงๆอะ ดูตั้งแต่วัน
ดูไปแล้วรอบหนึ่ง
ใช่รอบหนึ่งตั้งแต่วันที่ MV ปล่อยมาแต่ว่าอารมณ์นั้นก็คือต่างคนต่างดูทีนี้ก็เลยแบบว่าเฮ้ยลองมาดูใช่ลองมาดูรวมกันดีกว่าอะไรเงี้ยก็จะได้อีก
คุยกัน
react หนึ่งก็คือนี่แหละ energy นี่แหละคือ
เอ้ยดูสองรอบสิรอบแรกคือดู MV แล้วรอบที่สองไปดู react น้อง
ใช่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 ก็คือน่ารักอะแล้ว ชอบคือมันเคยดูตอนแรกที่เปิดดูอะแล้วแบบเฮ้ยเสียงอะไรวะมันดังอ๋อเสียงตอนฉากนั้นไงที่จงโง่ชื่อไอเนี่ย
กอง
เออดือกองอะเออ
<laughs> เขาบอกว่าฉากนั้นอะตอนแรกอะไม่รู้คิดว่าจองโม่ล้มหรืออะไรท
ไม่รู้ เออี่
ไหนไหนกองรุนมือ <laughs> จองโม่มากองรุนมือ
ใช่แล้วคือน่ารักมากก็คือไม่รู้ว่าจะอวยยังไงนะคะแต่จะบอกว่าเป็น MV ที่ดีมากดีมากจริงๆแล้วแบบ
ดีจริง
ปล่อยมาวันไหนนะ วันนี้อะไร17ป่ะ
อืมประมาณนั้นป่ะ
ประมาณนี้แล้วถ้าจำไม่ผิดนะจะเมื่อจะปล่อยน้องมาวันที่17ใช่ไหมถ้าผิดก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าจำไม่ลืมอ่ะเพราะว่าดูมาแล้วก็เมื่อดูเลยนะคะ แล้วก็ได้รับกระแสตอบรับก็ค่อนข้างดีด้วยนะคะ
ดีมาก
แล้วก็เลยอยากบอกว่าสุดท้ายแล้วนะคะ ฝากติดตามเด็กๆ CRAVITY ทั้ง 9 คนนะคะ แล้วก็ฝากดู MV น้องทุกอันเลย
ฝากดู stage ดูรายการทุกรายการนะคะ
ใช่คือจะว่าขายก็ขายนะคะจะว่าขายก็ขายก็คือฝากดูเด็กๆ CRAVITY ทั้ง 9 คนด้วยนะคะ เพราะว่า รีบรีบมาตามดูตอนเนี้ย
ตามดูให้ทันนะ
ตามดูไม่ทันเพราะว่ารายการเยอะมากคือ
เยอะจริง
มาติ่ง CRAVITY ไม่ต้องกลัวเหงานะคะ เพราะว่ารายการอะบางทีพวกในด้อมอะอย่างเราสองคนเนี้ยบางทีก็ตามไม่ทันเหมือนกัน แม้กระทั่งแบบถ่ายทวิตทุกวันก็ยังตามไม่ทันนะคะ โอเคงั้นก็ฝากติดตามน้องๆทั้ง 9 คนด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามพวกเราพากันมาด้วยนะคะหากการ react ของเราผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็นับวันรอที่พวกเรา3คนนะคะ จะมารวมตัวกันเมื่อไหร่
ครบ
เมื่อไหร่นั่นเองนะคะ แต่ว่าหลังจากนี้นะคะ ก็น่าจะเห็นพี่เพชรกับลูกหมีมากกว่า
ใช่เพราะ
ใช่ น่าจะเห็นพี่เพชรกับลูกหมีมากกว่านะคะ เพราะว่า
น่าจะเห็นลูกหมีมากกว่าเพราะพี่เพชรก็ไม่น่าจะค่อยมาเท่าไหร่
ใช่ เพราะว่าเดี๋ยว เกดจะต้องไปทำธุรกิจของเกดน่าจะกลับเอ้ยไม่ใช่ธุรกิจธุระส่วนตัวนะคะ
ธุรกิจ
ก็จะกลับมาประมาณปลายปีนู่นเลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ แล้วก็สามารถติดตามพวกเราได้ที่
Facebook Instagram Twitter TikTok
แล้วก็ช่องพากันมาของเราที่ห้อง YouTube ด้วยนะคะ
YouTube ด้วย
แล้ววันนี้นะคะ พวกเราสองคนนะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์
ยอง
กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ
แชร์กด Subscribe ด้วย